สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ farmer นะคะ พี่น้องเขามาตัดข้าวโพดนะคะ พี่น้องหลังสวนหลังบ้านนะคะ ใช้เครื่องตัดนะคะ ลูกชายเขาด้วยค่ะพี่น้อง เด็กวัยรุ่น เด็กสมัยนี้ช่วยกันพ่อแม่ดีดี ใช้เครื่องจักร อันนี้ก็ตัดไปเลยนะคะ ตัดแล้วก็บดละเอียดเลยนะคะ เป็นอาหารสัตว์ เป็นอาหารนกนะคะ อาหารนก อาหารงัว อาหารควาย เป็นเครื่องจักรทุ่งนาหลังบ้านนี่ อันนี้อากาศหนาวค่ะ เห็นไหม ก็ใบไม้ก็เหลืองนะคะ ร่วงนะคะ พี่น้อง ร่วง เครื่องจักร โอ้โห สุดยอดเลย ราคาหลายล้านนะนี่ ถ้าเป็นเมืองไทยมีแบบนี้ โอ้โห สุดยอดเลย รวยเลย เขาขับรถโคตรดีเลย ไม่มีพลาดคำว่าตกหล่นเลย ลูกชายนั่งข้างๆ พ่อก็ฝึกให้ขับ วันนี้มืดเร็วนะคะ เดี๋ยวนี้หน้าหนาวแล้วมืดเร็วๆ ดูดิคะ ถ้าเมืองไทยเขามีเครื่องจักรแบบนี้นะ โอ้โห สุดยอดเลยอะ รวย รับเหมาแค่แบบเก็บเกี่ยวนะ ข้าวโพด อ้อยเอ้ย ทุกอย่าง ข้าวเกี่ยวข้าวเงี้ย โอ้ย สุดยอดเลยล่ะ เครื่องใหญ่นะคะพี่น้อง นี่ดูอยู่ไกลนะ หลังบ้านป้าเนี่ยก็จะปลูกมัน ปลูกอ้อ ปลูกข้าวโพด บ้านป้าน่ะอยู่แบบสบายๆ เงียบๆ บ้านอยู่ติดกันก็บ้านเดี่ยวทั้งนั้นค่ะ โอ้ ดูสิ โอ้ ตัดเป็นหน้าๆ หน้าๆ ไป สุดยอด ก็จะไถด้านหน้าก่อน ด้านข้างให้มันมีทาง วันนี้เขาก็เก็บด้านข้าง โอ้โห สุดยอด กิ่งไม้ที่ข้างบนก็ผ่านไปเลย อุ๊ย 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 โอ้ คิดว่ามึงจะดันหน้าไปกระจกแตกแน่ <laughs> ถอยจากออกมาเลย ต้องตีห่าง โอ้ ไม่งั้นกระจกพัง ทิ้งช่วงเอาไว้ ฉลาดเว้ย โอ้ เขาขับรถเก่งมากๆ เลย โอ้ ดูล้อรถสิฮะ มีทั้งล้อเล็กล้อใหญ่ข้างล่าง เป็นกงจักรเลย โอ้ ถอยมาปั๊บ ไถเข้าไปนู่นเลย โอ้โห สุดยอด นี่แหละค่ะ ชีวิตคนฟาร์มเมอร์อยู่ต่างประเทศนะพี่น้อง หน้าหนาวก็เวลาเก็บเกี่ยวเขาก็ต้องรีบเก็บเกี่ยวนะคะ วัวควายเขาก็จะปล่อยบริเวณข้างนอกกินหญ้า พวกม้าเม้อ เขาก็จะปลูกหญ้านะคะพี่น้อง หญ้าเขียวๆ นี่นะคะ ก็เก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ อันนี้คือมันขึ้นมาใหม่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็หิมะลงเนี่ยนะคะพี่น้อง อันนี้มันเริ่มหนาวแล้วนะคะ กลางคืนนี่ก็หนาวสุดๆ นู่นไกลๆ วัวเห็นไหมคะพี่น้อง ฝูงวัว เห็นชัดไหมคะ อันนี้ป้าผ่านกระจกนะคะ มันเลยอาจจะไม่ชัดนะคะ เพราะเขาจะเลี้ยงวัว พวกวัวนมนะคะ วัวนมนะคะ ว่าจะไปหาเก็บเห็ดหลังบ้านอยู่ดิพี่น้อง สวนเห็นไหม เป็นป่านะพี่น้อง เพราะว่าต้นไม้ตอนนี้มันก็เหลืองนะคะ ใบไม้ผลิ ใบไม้ร่วง นะ นี่ก็เป็นสระว่ายน้ำนะคะ หลังบ้านนะคะ สระว่ายน้ำที่เก็บ มีม้านะคะ นี่แหละค่ะ เอาให้ดูนะคะพี่น้อง หลังบ้าน ตอนนี้พระจันทร์นะคะพี่น้อง ครึ่งเสี้ยว เห็นมองไหมคะ วุบมา พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ตะวันกำลังตกดิน ช่วงนี้ประมาณ 5 โมงกว่าเองนะคะพี่น้อง เริ่มมืดแล้วนะคะ โอ้น่ะ ดูเครื่องบินนะคะ โอ้ คิดถึงบ้านจังเลย มีโอกาสจะได้กลับบ้านเนาะ โอ้ เห็นเครื่องบินวิ่งจรวด เพราะตอนนี้ก็ต้องดูอาการนะคะพี่น้องว่าโควิดอ่ะ มันหยุดระบาดหรือยังนะคะพี่น้อง โอเคนะคะ เจอกันใหม่นะคะ อันนี้ให้ดูพวกฟาร์มเมอร์เขาเฮ็ดนะ เก็บเกี่ยวตอนนี้นะคะ ดูเครื่องจักรเขานะคะ อันนี้อากาศช่วงประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ นะ 5 โมงเย็นที่ต่างประเทศนะคะพี่น้อง เขียวชอุ่มนะคะ อันนี้ก็ใบไม้ร่วงนะคะ ถึงเวลาแล้ว ขอบคุณมากมายค่ะ เจอกันใหม่เด้อค่ะ